เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยผิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวโอ้ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้โอ้ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โอ้ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกรอบหนึ่งขอเสียงดังๆมาคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคล ซ้ำคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ขอสวัสดีอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็ สวัสดีทุกคนนะฮะไหวขอเสียงดังๆสำหรับคนที่อยากสนุกไปด้วยกันในวันนี้หน่อยแล้ว สวัสดีนะฮะ ก็วันนี้ ขอบคุณนะฮะทาง AIS มากๆนะที่ให้ผมได้มามอบความสนุกให้ทุกคนนะฮะขอเสียงให้เจ้าของงานเขาหน่อยเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปผมร้องแต่เพลงเร็วใครที่ กรี๊ดเสียงดังๆเดี๋ยวผมจะแจกน้องอุ่นใจให้ อุ้ยจ้ะอุ้ยอุ้ยจ้ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ได้มายังไงฮะ
เขาฝากไว้
อ๋อเขาฝากไว้โอ้เสียใจด้วยนะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีแจกตัวใหญ่กว่านี้อีก
อันนี้ตัวนี้
ตัวนี้ไม่ใช่ของเล่นนะ ตัวนี้ของจริงฮะ ให้ได้แค่สำหรับคนที่รักผมจริงๆเท่านั้น เอาเป็นว่า ใครช่วยผมร้องนะฮะใครสนุกไปด้วยกันเสียงดังร้องเสียงดังฟังชัดปุ๊บเดี๋ยวผมเดินเอาไปให้เลยแล้วกันโอเคไหม
โอเค
ขอบคุณครับสำหรับการโชว์ในวันนี้ฮะผมไปแล้วฮะ โอเคไหมฮะทุกคน ถ้าโอเคมาสนุกกันต่อเลยดีกว่า ยิ้มได้ทุกครั้งที่เธอแกล้งแย่แกล้งยอมไม่รู้ว่าเธอแค่ปลอบฉันที่เสียใจ เขาทิ้งไปแล้วเธอก็บอกเรื่องจะเริ่มใหม่ฉันเข้าใจฉันเข้าใจฉันเริ่มจะอยากเริ่มใหม่แล้วสิ มา รักกันนะแค่ แสนดี ก็ยิ่งเจอบ่อยๆ ระวังคุณกำลังเหงาชูว่าถูกใจเข้าให้ทำยังไงอะคนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดว่าไว้ไปกันใหญ่เสียงยังไม่ดังเลยป่ะมา
ให้ทำยังไง ระวังฉัน
ข้างหน้าอยู่ใกล้เดี๋ยวไม่รับนะขออนุญาตโยนไปข้างหลังนะครับผม
โดนเหงื่อแล้วไม่เอา
ยกมือมาใครอยากได้บ้าง ขอโทษนะฮะขอโทษนะครับผมโทษนะฮะ แล้วเช้าวันนี้ฉันอยากเริ่มใหม่เริ่มใหม่จะว่าไงจะว่าไงให้เริ่มหรือเปล่าจะ หน่อยทางหน่อยน่ารักเกินนะแถมแสนดี อ่ะมาหนึ่งสองสาม อ่ะมาอีกตัวหนึ่ง ระวังคุณจะมาเหงาถ้าว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาแซวกันมาถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ ระวังคุณกำลังเหงาถ้าว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง ปรบมือหน่อยมาได้ไหมจ๊ะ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  มาแซวกันมาบ้านถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ ระวังคุณจะไม่เหงาถ้าว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาแซวกันมาบ้านถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ มาแจกแทมมี่หน่อย ไหนใครอยากได้ให้ยื่นมือมาเลยเดี๋ยวผมเอาให้ โอเค ยังไม่หมดยังไม่หมดฮะ ขออนุญาตโยนแล้วกันนะฮะ ลวดลายร้อนแรงเป็นแสงใจทุกคน ยิ้มเธอคงชนเข้าทันทีได้พบเธอ โยกทียายทีเล่นเอาใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหน วันเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไงทำไมต้องมาอายล่ะ ก็แค่อยากรู้จังหวะแต่ขอจับได้ไหมล่ะก็แค่ขอสักจังหวะว่า you know I wanna คิดเหมือนกันหรือเปล่าล่ะส่งสัญญาณให้รับทราบได้ป่ะ อ่ะตัวสุดท้ายแล้วมา ไหนไหนเสียงฝั่งไหนดังส่งเสียงมา ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ต้องเสียใจยังมีอีกหลายตัวฮะ ยิ่งโดนใจได้อีกอย่าปล่อยลีลาหลุดไหลล่องลอยไม่ชัวร์มา คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไงขอเสียงให้คนทางขวามือหน่อยครูเจนนะมา สุดหล่อทางซ้ายมือครูเคนนะขอเสียงให้เขาหน่อยมา สุดหล่อตรงกลางฮะขอเสียงให้เขาหน่อยเลย อ่ะมาฮะฮะฮะ มันเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรักแล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไงอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้อ่ะเรายังมีเวลาอยู่ด้วยกันอีกนิดหนึ่ง อะไรนะถ่ายรูปมา
โอ้โห พ่อของลูกนะคะ ขอเสียงให้คุณท่านอีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคุณท่านคะ
ครับผม
มีตุ๊กตาน้องอุ่นใจมาแจกอีก2ตัวสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับตัวจริงและสามารถตอบคำถามของคุณท่านได
อ่า ครับผม
้
ได้ครับ
มีใครคิดว่าตอบคำถามได้ทุกคำถาม มีไหม โอ้เพียบเลยนะคะคำถามแรกค่ะเดี๋ยวให้น้ำอิงเป็นคนถามแล้วกันคุณท่านเป็นคนตอบนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่คำถามแรกค่ะ เอาตัวเล็กมาเอาตัวเล็กมา
อยากได้
ตัวนี้นะคะ
หัวใจอ่ะ
มีใครตอบได้ไหมคะว่าคุณท่านเนี่ยชอบเลข อะไรค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใครจะตอบให้เดี๋ยวอย่าเพิ่งยกมืออย่าเพิ่งยกมือ ใครจะตอบให้
ใครจะตอบฮะเอามือจับหูคนข้างๆไว้
อันนั้นแหละ
ใช่ใช่แล้วพอพี่เขานับ1 2 3ให้ดึงหูคนข้างๆขึ้นมาโอเคไหมฮะ
โอ้ยอันนั้นหูขาดแล้วคุณท่านขา
อ๋อโอเคครับ
เอามือจับหูตัวเองไว้ใครจะตอบให้ ยังค่ะยังใครจะตอบให้ลุกขึ้นค่ะ
ยัง นู่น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 
คนไหนคนไหนคนไหน
นู่นนู่น
เสื้อเหลืองน้องเสื้อเหลืองใช่ไหม
คน ใช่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 ผมเห็นตรงนู้นฮะ
ตัวเล็กตัวเล็กตอบเลขอะไรลูก เลข9
อะไรนะฮะ
อะไร69
เอาตัวเดียวเอาตัวเดียว
ได้ตัวเดียวได้ตัวเดียวได้ตัวเดียวลูก
เอาตัวเดียว
เลข2
เอาเลขอะไรฮะ เลข2
คุณห้างถูกไหม
ถูกต้องครับผม
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเดินไปให้เลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
มา ตัวเลขอีกหนึ่งตัวนะคะปีหน้าเนี่ยคุณห้างจะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง
ครับ ครับผม
มีท่านไหนตอบได้ไหมคะว่า ยังค่ะยังคอนเสิร์ตนี้มีชื่อว่าอะไร
ตะกี้จับหูใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้จับตะตุ่มไว้ฮะโอเค อ้าวจะได้เท่าเทียมกันไง
ยาก ยากทุกอันเลยนะคะใครจะตอบให้ตอบชื่อให้ถูกนะคะ
อ๋อ จับจริงด้วย
ใจเย็นๆนะคะถือป้ายอยู่ข้างหนึ่งก็ยกขึ้นมาใส่กระโปรงนะลูกนะใครจะตอบให้ ส่ง I love you ค่ะ คนไหนคนแรกเนี่ย คุณท่านคนไหนคะ
อันนี้ผมมองไม่ทันนะ
โอเคโอเค น้ำปิงเห็นเป็นคนนี้คุณพี่คนแรกเลยจ้ะคอนเสิร์ตชื่ออะไรนะคะ
คน
คอนเสิร์ตชื่ออะไรคะ
Family Club Reunion in Concert
โอ้โห
โอ้ถ้าพี่ตอบผิดนี่ผมไม่รู้จะพูดไงแล้ว
ท่าน เป๊ะมากยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งตัวนะคะอันนี้ต้องรู้จริงนะคะแล้วก็รีบจองด้วยใช่ไหมบัตรคอนเสิร์ตตรงนี้
ครับผม
รีบจองเลยนะจ๊ะคอนเสิร์ตจะจัดวันที่เท่าไหร่ยังค่ะยังค่ะใจเย
ยังเลย็
นๆใครจะตอบนะคะ
นั่นน่ะมีถามคนค่ะวันที่เท่าไหร่วะ คืออยากได้ตุ๊กตา
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะ
ครับผม
โอ้ยวินแล้วค่ะวันนี้
คือพี่ตรงนี้เขาอยากได้ตุ๊กตามากครับเมื่อกี้ผมเห็นเขาแบบไปถามพี่ไปถามจะเรียกพี่ก็ขอประทานอภัยฮะแอคอื่นครับ
คนไหนคะ ตัวเองเรียกว่าตัวเอง
ก็ไปถามเขา
โอ
เฮ้ย้วันที่เท่าไหร่เฮ้ย
คือจะให้เขาตอบเลยใช่ไหมคะหรือว่าให้สิทธิ์คนอื่นด้วย
ต้องยกมือก่อนครับครับผม
โอเค เอาอย่างนี้ฟังตามกติกาอีกนะใครจะตอบให้ ลุกขึ้นกระโดดตบค่ะกระโดดตบกระโดดตบ
ยัง
ด้านหลังด้านหลัง
คนนี้
คนไหนคะคนไหน คนนี้ใช่ไหม
ให้คนนี้เราไม่เป็นไรเราอยู่ด้วยกันอีกนานให้เขาก่อนให้เขาก่อน
คนไหนจ๊ะคนไหน
เรายังอยู่ด้วยกัน คน
วันที่ 12 มีนาซื้อบัตรหรือยังคะ
ปี อะไร ปี59อะไร
16
เอา16หรือ59
เดี๋ยวนะคะ
เออ
ปรึกษากันก่อนไหมคะ
พี่เป็นเพื่อนกันมาฮะ
ตอบได้ทีละคนตอบได้ทีละคน
อ๋อ
2559 วันที่อะไรคะ 12 มีนานะคะโอเคค่ะเป็นคำตอบจ๋า
ยังแต่ ต้องซื้อบัตรยังฮะถ้ายังไม่ซื้อถือว่าตอบไม่ถูกต้องนะฮะ
โอ้ มีอย่างนี้ด้วยนะคะขายของในตัวด้วยนะคะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวจบงานนี้ไปซื้อด้วยนะคะถูกไหมคะคุณท่านคะ
ถูกต้องครับผม
ถูกต้องขอบคุณค่ะ เอาล่ะนะคะตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้คุณท่านนะคะฝากผลงานแล้วก็ขอบคุณสำหรับบรรดาแฟนคลับแขกผู้เกียรติทุกท่านแล้วก็ขอบคุณ
ครับผม
AIS ของเรานะคะวันนี้ที่ได้มา
ครับผม
มอบความสุขให้กับทุกท่านค่ะ
วันนี้นะฮะขอบคุณ ทุกๆคนนะฮะที่ดูโชว์ในวันนี้นะฮะก็หวังว่าจะได้รับความสุขกลับไปนะฮะแล้วก็ขอบคุณ ทาง AIS มากๆที่ให้ผมได้มามอบความสุขให้ทุกคนแบบนี้นะฮะขอให้ทุกคนที่ได้น้องอุ่นใจไปใช้ชีวิตมีความสุขแบบอุ่นๆแบบนี้ตลอดไปนะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอะไรเข้ามาปรึกษาที่นี่ได้นะครับผมตรงนี้ก็เปิดใหม่แล้วยินดีด้วยแล้วกันครับผมแล้วก็ฝากผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณท่านค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะถ่ายรูปเซลฟี่กับแฟนๆหน่อยนะคะ